การตามหลักกฎหมายนะครับอาจจะเป็นในเรื่องของการเป็นรัฐและเอกชนนะครับโดยหลักแล้วเราจะมองไปในส่วนของศาลปกครองครับพี่หมู
อ่า
พอเรามองไปในส่วนของศาลปกครองเนี่ย เราก็อาจจะได้เปรียบในทางคดีเพราะว่าระบบของศาลปกครองเป็นระบบไต่สวน
อ่า
นะครับผมแต่ว่าในเคสเนี้ยเราในเขตอำนาจศาลนะครับมันจะมีความทับซ้อนอยู่ก็คือจะเป็นในส่วนของศาลแพ่งครับพี่หมูเพราะว่าเคสนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของการละเมิดของเจ้าหน้าที่รัฐครับพี่หมู
อ่า อืมอืมอืม
ซึ่งในการเรียกค่าเสียหายเราต้องไปฟ้องที่ศาลแพ่งเพราะว่าเป็นการปฏิบัติหน้าที่โดยทั่วไปของเจ้าพนักงานรัฐครับผม
อ๋อ อืมคดีนี้ที่แรกเราจะมองว่าเป็นเรื่องของทางคดีปกครองเนาะปรากฏว่าเรามองเป็นเรื่องของทางแพ่ง
ใช่ครับ ใช่ครับ
ซึ่งอยู่ศาลยุติธรรมนะครับเพื่อฟ้องร้องในการทางแพ่งนะครับ
ใช่ครับ ครับผม
ครับก็เป็นเรื่องที่รัฐนะครับได้ทำละเมิดกับเอกชนนะครับแล้วว่ามันมีประเด็นว่าถ้ารัฐเนี่ยทำความเสียหายแล้วก็ยังไม่สามารถป้องกันความเสียหายขึ้นได้เนี่ยเอกชนก็สามารถเรียกค่าเสียหายจากส่วนตอนนั้นได้ถ้าเกิดความเสียหายนะครับ
ครับ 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 เรียกค่าเสียหายได้ ครับ
คดีนี้จริงๆก็มันมาเกิดจากที่เราเปิดปั๊มน้ำมันเนาะ
ครับผม
แล้วก็น้ำมันรั่วเข้าไปใน
น้ำเข้ารั่วไปในถังน้ำมัน
ทางน้ำมันให้เกิดความเสียหายเอกชนก็เลยฟ้องร้องรัฐนะครับในคดีศาลยุติธรรม
ครับผม ใช่ครับ ครับผม ใช่ครับ
นะครับ